อะไรนะครับวันนี้เป็นเหมือนผู้ประสบภัยเลยครับลมแรงวันนี้<า>เราไม่มีลมนะฮะวันนี้ก็มีลมแต่เป็นแอร์เย็นๆ <c oughs> ทุกคน <c oughs> ดูเหนื่อยดูแบบดูยมยมลมดี <c oughs> ได้เลยครับแม่กัคอนแม,แมค้รับก็รู้สึกดีใจมากครับรู้สึกเป็นเกียรติเป็นงานเปิดตัวแบรนด์โฟที่สนะฮะแต่ผมตัวที่สูครับผม <S <S ไม่บอกเขาทำไมไม่น่าบอกเลยหนูไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวฮะไม่เกี่ยว ใช่ครับก็ขอบคุณทางงานที่เชิญมานะครับดีใจมากเลยที่มาร่วมง,งานวันนี้ค่ะใช่ก็เป็นแฟชั่นสตรีทรูครับผมมีแฟชั่นโชว์ด้วยเมื่อกี้เห็นแบบในแบบคนนึงเดินส่วนเมื่อกี้สูงมากเดี๋ยวรอจ้างนี้เราเตียมอะไรมาเจแฟนที่นี่บ้างคะวันนี้ก็มีอ่นิดหน่อยครับมีเพลงมาเองนิดหน่อยมาโชว์มาลองเพลงนิดเดียวครับนิดเดียว <c oughs> นิดเดียว <c oughs> ดเป็นไงบ้างคะ แแฟชั่น<ท>น <Lanc ash ire> ีล้วเอออฮะลงแบบว่าแนะนำแฟชั่นจะไปแนะนำมันเป็นยังไงคะให้ผมแนะนําจริงๆผมว่าแฟชั่นไม่มีผิดมีถูกฮะจริงๆคนแต่ละคนหรือว่าการทําแบรนด์อะไรเงี้ยมันมีแต่ละสไตล์ที่แตกต่างก,กันครับผมจริงๆก็พูดถึงว่าส่วนตัวของผมแบรนด์ผมแบบสะท้อนออกมาเป็นตัวผมแล้วอยากทําให้ทุกคนออกมาใส่เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมทางแบรนด์นี้ก็น่าจะมีความแบบสตรีทลุกเขาคงน่าจะชอบความสตรีทอะไรอย่างเงี้ยครับผมมีความแบบว่า ขาวดำมีความแบบฟอนต์อะไรที่แบบว่ามีฟอนต์ใหญ่ๆด้วยมีหลายไซส์ด้วยครับผมไหนๆสงการแล้วเราแนะนำแต่ถ่าสงการดีๆหน่อยสิคะว่าจะดีใจดีไหมคะให้หนูแตง่งให้หนูแตง่งหนูไม่น่าจะไปสงการนะหนูอ,<า>อยากหนูอยากเล่นอยู่ที่บ้านก็ได้ค่ะใส่ชุดอะไรดีสมมติว่าใสีส้มสงการเป็นเสื้อแบบไหนสีส้มที่ปิดทั้งตัวส้มไหนส้มส้มแบบ ปิดทั้งตัวแล้วก็หมุนรอบๆตัวฮะแบบหมุนรอบๆตัวคืออะไรอ่ะทันตัวหรอคือหอทั้งตัวอย่างเงี้ยเหรออันนี้ผู้หวังตออะไรนะฮะอันนี้ผู้หรังตอบไม่หอขนาดนี้เลยไม่หมายถึงว่าเออช่างมันเถินหมายถึงว่าสีส้มก็คือผ้าไปถืเนี่ยไปถือว่าจีวรอ๋อหนูยังไม่บวชอ๋อหนูยังไม่บวชจริงๆสไตล์ไหนหรอจริงๆผมรู้สึกว่า เราก็ต้องเวลาเราเปียกก็ต้องใส่เสื้อผ้าชิ้นน้อยเอย้ยไม่ใช่ไม่ใช่ชิ้นน้อยเสื้อผ้าที่ไม่เก็บกักน้ําในผ้าไม่ว่าจะเป็นเสื้อเหลืองเกงครับผมผ้าเบาๆโปรเลยไม่แล้วแต่เราจะชอบกระูกีจะใส่ยังไงดีคะได้นำไกันก็ถ้าเฮียชอบเฮียใส่สูรไปเล่นีประมาณนี้ใส่สู่จะเอาเสื้อผ้าดักหนักไปเลยครับ เอาแบบยีนหนักๆนี้ที่แบบอุ้มนาวเยอะๆอ่ะเอาทั้งตัวเลยทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยเสื้อผมจะใส่เสื้อก้ามรัดลูกเมื่อกี้ก็ไม่พูดตอนแรกนะอ้าวก็เขาไม่ได้าไม่ได้ถามกางเกงขาสั้นกางเกงขาสั้นเสื้อก้ามรัดลูกแต่เดี๋ยวนี้แต่เดี๋ยวนี้แต่เดี๋ยวนี้เขามาแต่งหน้าแล้วชอบใส่กางเกงขาสั้นอย่างนี้อย่างนี้ยอมให้เล่นไหมคะใส่ชุดนี้ยอมให้ไปได้สงการ เฮ้ชุดไหนก็ได้ครับผมแต่ก็ต้องระมัดระวังตัวหน่อยแต่หน้าแต่สีหน้าเมื่อกี้ตกใจนะอะไรนะฮะสีหน้าเมื่อกี้ตกใจไม่ได้ตกใจเลยชอบจริงๆชอบอยู่แล้วคนชอบโชว์อะเพราะโชว์แค่ไหนเราก็จะโชว์เท่านั้นแหละโชว์มาเยอะแล้วนี่จบการสัมภาษณ์ครับอุ้ยมาจากไหนกันครับผมก็ฝากแบรนด์ฟลอติทูลฮะแบรนด์แฟชั่นสตรีทลุคนะครับในวันนี้ด้วยนะครับผมก็ เป็นแบ,บรนด์ใหม่ขึ้นมาก็ฝากด้วยนะครับผมใช่แล้ค่ะไปช้อปปิ้งกันได้เยอะเลยค่ะถ้าถูกใจก็ช็อปกันให้มันใช่ซื้อ<ล>มา้<ล>ผมก็ได้เส <laughs> ื้อผ้านี่แหละชอปมันที่สุดแล้วครับเมื่อกี้เพิ่งจะปล่อยโกสเตาชาใช่เ,เห็นด้วยท่านชายจุลาย <laughs> ผมตอนแรกผมมอกเอจุลายเล่นเรื่องนี้ได้เหอหนูโทร ชูไล่เล่นทังนี้ด้เหรอแฟนขับแฟนขับตัดไม่คนรีเยอะด้วยนะประเด็นใช่รีเยอะกว่าเจ้าของคนเล่นอีกฮะนี่เยอะกว่าคนอีกไปปล่อยรูปหนูแล้วปล่อยรูปหนูแล้วใช่ครับชุดเลิศมากอยากอวดชุดมานานแล้วแบบในเรื่องอะมีชุดเลิศเลิศกว่านี้อีกเยอะเลยครับในชุดนี้ก็สวยมากชุดผมก็เยอะมาก นับได้3ชุดทีเห็นเหมือนจะินไปชุดเดียวใช่ครับไดเห็นพีลล่าก็ชุดก็เป็นคุณโอคาราเขาต้องเป็นยูนิทอยู่ในยูนิฟอร์มของคาโอ้โหเทไหมะเทครัาจะมีนอกเครื่องแบบมานิดหน่อยอ่านิดนึงนิดนึงยังไงบ้างคะมีแบบโอ้โหค่อยๆทยอยปล่อยรูปมาคือฮากันทั้งแบบว่าแตกต่างมากครับล่าก็ร anyway> ู้สึกจริงๆเราก็ไม่รู้เนาะว่าเขาจะปล่อยอะไรบ้างแต่พอปล่อยขึ้นมาเราก็รู้สึกโอ้ Index)> นี่ก็ถามว่าพี่ออฟผู้จักอะไรเง, mm hmm. งี้ยขนาดนี้ออกดีเทลมากไม่ว่าจะเป็นโลโก้หรือว่าสัญลักษณ oh, ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทําแบบกราฟิกดีไซน์อู้ฮัลี่พอตเตอร์ปะนี้อะไรเงี้ยเออเราก็รู้สึกว่าเออมันก็น่าจะมีอัธรรถก็เลยแบบว่าอยากจะรีทุกอันให้ทุกคนแบบจริงๆอะ่ะการดูคือมันเป็นเอมริมคือประเทศสมบุิขึ้นมาเนาะก็อยากให้ทุกคนแบบว่าเข้าใจอัธรรถว่าเมืองนี้เป็นยังไงตระกูลนี้มีอะไรอะไรยังไงนิสัยแต่ละคนเป็นยังไงคนปกครองเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอ่านหมดเลย mm hmm. เพื่่อแบบวา อตรสเราจะได้สนุกมากขึ้นในการดูซีรีส์ครับเขาเรียกว่ามีตาประจระูใช่ใช่สัญลักษณ์สวยมากเลยกราฟิกคือแบบคือเลิศเลยครับก็คือถ้าแบบว่าไม่ได้ดูแบบว่าเทเลอร์อะไรเงี้ยดูว่ามีเม็ดมนมันให้ีลแฮร์รี่มากเลยครับมีสี่บ้านสี่บ้านสี่สีด้วยอันนี้มีสี่ตระกูลเหมือนกันครับมีม้ามีงูมีนกแล้วก็มีฉลาม ือนกันเนาะเราต้องมีหมวกคัสสันก่อนหมวกจริงๆก็อยากเล่นแนวนั้นอยากเล่นแนวแฟนตาซีฮะผมหรือว่าหรือว่าพี่อ๋อจะแอบใส่อะไรตรงนี้มามีแต่ไม่น่ามีนะจริงๆปล่อยโปสเตอร์มงกุฎไปนี่ครับใช่อันนั้นแหละคือหมวกคัสสันแต่ว่าใครจะได้สวมหมวกใบนั้นเราเราจะได้เห็นมงกุฎในหมวกใบนั้นวันที่26ไหมคะ26จะได้เนี่ยแอบถามมาแล้ว น้ว่า70%มันไปจบที่ตรงไหนหนูก็ไม่รู้ยังไม่รู้เลยครับวัน,นที่26จะมีอะไรออกมาบ้างแต่ก็น่าจะน่าตื่นเต้นนะครับผมเพราะ70%เชื่อว่าการที่เราต้องตัดจบใอมันต้องทำให้เราหลงต่อแน่นอนก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นแนวไหนะตื่นเต้นนะ่ะอ๋ออยากให้ถึงวันนั้นแล้วครับ ยังเปิดเมืองแล้วยมเปิดเมืองแล้วก็รุนมากว่าทุกคนจะแต่งตัวเป็นยังไงแต่ว่า EP แรกๆอจะยัมแบบว่ายังไม่ได้เข้าวังต็มตัวครับต้องเผชิญเรื่องราวนู่นนี่นั่นก่อนใช่ก่อนเข้าวังครับสมมวกอ่ะใควก่อนจะได้เข้าไปว่าใครจะได้ส่มโมคัสเซนเออตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าโหให้พีหนึ่งเราถ่ายจบกันไปหมดทั้งนานละวะอืม ก็ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้แล้วเนี่ยว่าอีพีอีพีหนึ่งมีอะไรบ้างยังไม่มีวางเลยครับแต่ยังไม่ได้เข้าวางแน่นอนฮะใช่ยังไม่เข้าครับจำได้แค่นี้ยังไม่เข้าที่ยุโรปที่คือเปิดมัวนี่คือต้องแต่งเป็นยังไงครับต้องแต่งผมก็มีชุดเดียวครับผมไม่ผมบนด์กับสไตลิตโบท่อมคำขอชุดองค์รักที่มีสีอื่นสีสันดูชุดหนูดิแบบโอ้โหคล่าจะมาใส่สีอะไรสีม่วงหรอสีส้มก็ในวันแบบอะไรที่สำคัญก็ปร่งเปลี่ยนปร่งเป็นสีบ้างแต่ไม่ทันแล้วครับผม เราก็ต้องทําตามท,ทีมขเขาขขแต่ว่าของผู้ชายนี่ถุงเขาแบบ,ตเ,บเต็มตู้นะเขาบอกโอ้มากกว่าเต็มตู้ฮะคือรถเลยอะครับ,บ,บคือถ้านับรวมทั้งเรื่องนะนับรวมทั้งเรื่องแบบเมื่อไหร่หนูจะเข้าเซตเนี่ยโหเป็นร้อยแต่ละชุดก็คือใส่ยากมากใช้ชีวิตยากมากจริงใช่พอถึงเข้าใจละถ้าหนูก็อย่างนี้รัดรูปเห็นเห็นเห็นมันมีหลายสิ่ มีหลายซีนที่รอเข้าเซตนานแต่งตัวอยู่ใช่ครับเราต้องแบบว่าเพียบพร้อมมันแต่งยากครัแต่งกเหมือนเปิดมายิ่งยิ่เกินยดใจอะไรขนาดนั้นครัเรื่องนี้ไม่รู้เหมือนกันเราจริงก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็รอดูเทเลอร์ครับก่อนยิมหกก่อนยิมหกน่าจะมีเทเลอร์ให้ดูกันก็กติดตามฝากแชร์ด้วยรอะมีด้วยเหรอต้องมีสิหนูไม่หนูก็ไม่รู้เหมือนกันที่เราทำมาปีที่แล้วมันคือไพายออลสองปีไงอันนี้ก็จะเป็นเทเลอร์ที่ตัดสลับย้ำๆในเรื่องของจริง ของที่เอามาจากในเรื่องจริงๆจุดเต้นจุดทู่ความกันยดม่กล้าหรือว่าสองคนนี้จะแอบไปดูผมไม่ได้แอบดูแน่นอนเลยเราจะได้ไม่น่าให้ผมดูวันนี้เปิดโปสเตอร์มาแล้ว่คะแล้วต่อไปยังต้องเป็นหนัง6ล้าอ๋อแนะนำตัวละครใช่ไหมครับจะเจะทยอยใช่ผมก็แอบสุ่มแซมกันว่าหรือผมเป็นเจ้าชายตัวจริงปกติเขาจะเปิดเจ้าชายตอนท้ายสุดไงใช่ไหมหนู แล้วเขาบอกเปิดเจ้าชายเจ้าหญิงเขาจะเอาไว้แนะนําพร้อมกับม้าหรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้บว่าม้าม้าจริงๆใช่ไหมใช่เผื่อไปไปกิมมิกมาพร้อมม้าเลยเพราะว่าเป็นเพื่อนกับม้าไม่ใช่เหรอในเรื่องครับเป็นทั้งหมาทั้งม้าตอนนี้ในกองมีอะไรหรือเปล่าไปนูดูอัตอาดูแต่ม้าแต่ม้าม้าเผือกมันสวยมากครับผมตัวใหญ่มากขึ้นยากด้วยสนุกดีคะตอนนี้ก็เปเรื่องของแต่ละ สนุกสนุกสนุกมากครับตอนนั้นแบบว่าขี่กันแบบว่ามันมากแบบวิ่งกันแบบว่าสนุกเลยตอนนี้ตอนนี้ถ่ายเป็นยังไงบ้างตอนนี้ถ่ายเป็นยังไงบ้างหนูตอนนี้ถ่ายคิวต่อไปน่าจะคิวห้าสิบใช่เยอะไหมหรอชอบบอกว่าไม่อยากให้เกิน60สผมก็คาดหวังว่าไม่อยากเกินอตอนแรกผมให้คิวว่าถ้าพี่ไม่จบ50สคิวอะผมจะไม่เล่นละ ผู้เล่นอันนี้ผู้เล่นนะผู้เล่นผู้เล่นอันนี้ผู่เล่นแกล้งเขาแ่บพี่ๆมันเลยจะถ่ายจบเพราะแต่ละเซตมันใช้เวลาอะไรเงี้ยครับแต่ดูแบบว่าุคนคาดหวังแล้วนะเพราะว่าทูกปล่อยมาหลายอย่างผมดีใจที่ส่วนตัวดีใจที่ได้ร่วมงานกับโอ้โหคุณพ่อรุ่นพ่อรุ่นแม่แบบหลายคนมากที่แบบเป็นเกียรติมากที่มาเล่นเรื่องนี้แล้วเหมือนแล้วเราก็ติดตามเมื่อก่อนเคยดูละครแล้วเขาเล่นกันแบบเยอะมากเหมือนป็นการ r e เนียนอย่างหนึ่งเวลาเขาอยู่ด้วยกันแล้วผมชอบฟังผู้ใหญ่คุยกันองสนุกดีครับ แต่วันที่ยีกมันจะเริ่มอะไรแบบเดินขึ้นมาฉันผมว่ากอนนั้นเขาฮะผมว่าเขาต้องปล่อยปล่อยอะไรออกมาถ้าตามตามการตลาด PR มันต้องปล่อยเทเลอร์ก่อนสองสาวันผมว่าการตลาดเร็วสุดอาจจะอาทิตย์หนึ่งวิกหนึ่งอะไรเงี้ยหรือไม่ก็อาจจะเซอร์ไพรส์วันสุดวันนั้นเลยอาจจะวันที่หกเลยก็เป็นไปได้ไม่รู้เลยอันนี้ไม่รู้เลย แต่ว่าคือทุกคนจะต้องแต่งชุดยังไงครับเพื่อี่จะได้เกลียยตัดใช่วันนั้นขอแบบสวยสวยแพงสวยแบบเ,แเข้าวังยังไงก็ไดข<ช>ข้ขอให้ขอให้แบบว่าเสื้อผ้ากินพื้นที่ไว้ก่อนใช่คือจะบอกว่าไม่ได้แต่งเต็มแค่เรานะม้าแม่ผมอ่ะอตกใจไม่ไม่ใช่ม้า มามาด้วยเหรอมาหนูอะมาที่เป็นแม่นี่เป็นแม่ใส่แม่หนูอะจัดเต็มอยู่แล้วทุกครั้งมาหนูอะเช่าชุดมาแล้วครับอารอเช่าเลยเชาเชาแล้วประมาณสามที่นั่งได้คับคือต้องจองเผื่อไปเลยอ่ะใหญ่เลยมาโชว์เอามาโชว์แล้วแล้วสีเราดูเราดูมแต่งไปไหนไปงานเรานี่ไงหนูเตรียมเข้า เตียเขเงเข้าครับอ๋อ่าเออแล้วหนูจะยอมไหมให้หนูไปแต่งชุดหนูแต่งชุดที่โพสเตอร์ที่เขาปล่อยไปดีมันไม่ได้ต้องเก็บไปดูในเรื่องอ๋อโพสไหนมีหลายโพสที่ขึ้นบันไดแล้วก็แบบว่าตันนั้นต้องเก็บไปดูอันนั้นน่าสวยมากเลยเฮ้ยหลายแสนนะตัวนั้น่ะยังไม่ยังไม่เห็นข้างหน้าช่าวเพราะฉะนั้นในโพสเห็นแต่ข้างหลังของจริงอะสวยมากก็แพงอยู่อะหนูตัวนั้นนะรู้ไหมเนี่ย ไม่รู้ครับผมแทงทุกตัวแหละเป็นงานปักแบบเออมันเป็นงานปักละเอียดทุกตัวเลยนี่ไงผมก็เลยฉาทวนเนี้ยเลยฉาว่ามีชุดเยอะอยากใส่ชุดสวยบ้างเท่บ้างอะไรเงี้ยจะไม่ได้ฮะผมตัวใหญ่ไปเียไม่น่าจะเข้านะก็ชุดแบบชุดนับประมาณสี่ห้าเลเยอร์เลยสี่ห้าชั้นเลยอ่ะโอ้โหอย่างที่บอกใส่ทีนี้คือแบบมายังต้องใส่ขึ้นเหนื่อยแต่สวย วันนั้นแหละครับแน่นอนอย่างแรกเลยเพลงประจำโอทีประจำท่าฟ้าแข่งเธนะครับจะได้ยินวันนั้นเลยเหรออ๋อไม่ใช่หรอไม่รู้ไม่หนูก็ไม่รู้เหมือนกันตามรมเนียมตามทำเนียมตามรำเนียมก็ต้องมีมีสิก็เหมือนไอคนน่ารักไงหนูก็ไม่รู้เหมือนกันใครร้องก็ไม่รู้เขาให้บอกหรือยังครับ แต่เม่อี้บอกเาว่ามีเพลงเนี่ยมีเคยบอกแล้วมีมีหลายเพลงแต่วันนั้จะได้ฟังฟังเพลงไม่แน่ใจว่าเป็นเพลงประชามหรือเปล่าแน่ใจคระต้องรอดูหรือไม่ก็อาจจะไม่มีหรือไม่อาจจะเป็นโชว์ไอคอนน่ารักเหมือนเดิมนานไปไหมสามปีแล้วนอกจากเพลงแล้วจะมีอะไรอีกหรือเปน่าจะเปิอะไรได้บ้างถ้าพูดตรงผมไม่ใช่คนจัดงานผมไม่รู้ ่าก็จัดทริคอนนะครับผมก็มมมคงจะมีแบ็กดอกให้ถ่ายกการูปกันเอาเข้ามาได้ก็ได้กำใจฮะไม่มีอะไรเขาไม่ได้เขาแบบว่าให้เอาสัตว์ขึ้นมาหรือเปล่าถ้าเอาสัตว์ขึ้นมาได้ก็โอเคอยู่แต่ที่พี่เข้าใจเขาเขาเข้าเจนี พัทเฟอรี่ครับจริงอถือม้ามาเดี๋ยวลองถือมาดูครับให้เขาให้เอาเขาก็เอาเขาอะไรใหม่ๆถือถือม้าเข้ามาอ๋อใช่ใช่ครับผมที่ช่องวันสามเสิร์แล้วก็ไอชีอนะครับผมวันที่ยี่สิบหกครับใช่ดูพีหนึ่งเจ็ดสิบเซอร์ยี่สิบหก ใช่สิคือทำหน้าอ่ะเขาบอก EP ศูนย์ EP ศูนย์อ๋อไม่รู้เหมือนกันฮะ EP หนึ่ง EP หนึ่งสรุปคือไม่รู้อะไรเลยเขาอยากถามซิโนิวดีกว่ดิเ่าเริ่มงงแล้วตอนนี้ซิวนวี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับฝากด้วยฮะรับรองว่าสนุกแน่นอนฝากให้ลองแบบว่าสวนเขเปิดเป็นสถานที่อุ๊ยอ๋อถ <Isaiah te S 2> ้าผมถ้าอุ๊คราฟผมน่าจะอยู่ตรงนี้ฮะใช่เขาอยู่ห่างมาก แล้วเขาไม่พูดอะไรเลยเขานิ่งอ,อ่ะสนบสวมึววมมวอกัน <c oughs> ต่อหน้านะข <c oughs> ่าวเ <c oughs> ยอะมากคัับไปาสวัสดีครับผมท่านชายคนิน ก็ขอฝากประสงค์นิกอนชาวไทยทุกท่านนะครับฝากเข้าประเทศเอมเบรีพร้อมกันในวันที่3พฤษภาคมนี้พร้อมกันทางช่องวัน3 1 HD และทาง ICE จบ<อ> <idd ell> หมดแล้ <c oughs> วครับเอามีแค่นี้ครับผมหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว